เริ่มต้นชีวิตคู่นางงามเวทีดังควงเฟ้นหนุ่มเข้าพิธีหมั้นเรียบง่ายที่เชียงใหม่ ถูกเฟ้นหนุ่มทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับมุกอันพัฒน์ ปิติประจักษ์วัชระรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยประจำปี 2565 โดยเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ฝ่ายชายคุกเข่าขอตอนที่ทั้งคู่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน เป็นการขอแต่งงานท่ามกลางหุบเขาเลยทีเดียว ล่าสุด วันที่ 18 ธันวาคม มุกได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจากที่ได้เข้าประตูวิวาห์กับเฟ้นหนุ่มมาให้ได้รับชมกัน เป็นการจัดงานแบบเล็กๆเรียบง่ายที่คาเฟ่จังหวัดเชียงใหม่ มุกและเฟ้นหนุ่มสวมใส่ชุดพื้นเมืองภาคเหนือ โดยโพสต์นี้มุกได้เขียนแคปชั่นว่ามุก and รอย The Engagement Day ผ่านไปแล้วสำหรับงานหมั้นที่จัดขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา นับถอยหลังเข้าสู่การเป็นเจ้าสาวแบบเต็มตัว ขอขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆจากทุกภาคส่วนที่ทำให้งานเหมือนหลุดออกมาจากความฝันค่ะ สวยประทับใจมาก วันที่ 2 มกราคมนี้งานแต่งของมุกรอเจอทุกคนไม่ไหวแล้วค่ะ ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ